ดวงคนเกิดวันอังคาร ประจำวันที่ สิบห้า กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ภาพรวมโดยรวม วันนี้เป็นวันที่มีเรื่องให้ต้องตัดสินใจอย่างเด็ดขาด อย่าปล่อยให้ความลังเลทำให้พลาดโอกาสสำคัญ ช่วงบ่ายถึงเย็นอาจมีเรื่องให้ต้องรับมืออย่างเร่งด่วน โดยเฉพาะเรื่องงานหรือครอบครัว การงาน จะมีงานด่วน งานแก้ไขเฉพาะหน้าเข้ามาให้รับผิดชอบ ควรตั้งสติและไม่ใช้อารมณ์นำการตัดสินใจ หากมีเจรจาธุรกิจ หรือนัดหมายสำคัญ ควรเตรียมข้อมูลให้รอบด้าน การเงิน รายรับยังคงหมุนได้ แต่ต้องระวังรายจ่ายที่ไม่จำเป็น โดยเฉพาะค่าใช้จ่ายเกี่ยวกับญาติพี่น้องหรือเรื่องเดินทาง หากใครมีหนี้เก่า มีเกณฑ์จะมีคนมาทวงถาม ความรัก คนโสดอาจมีคนเข้ามาทำให้รู้สึกหวั่นไหว แต่ยังไม่แน่ใจว่าเขาหรือเธอจริงใจหรือไม่ ค่อยๆดูไปก่อน คนมีคู่อาจมีปากเสียงเล็กน้อยเกี่ยวกับเรื่องความไม่เข้าใจกัน ควรพูดกันด้วยเหตุผลมากกว่าอารมณ์ สุขภาพ ระวังเรื่องระบบย่อยอาหาร หรืออาการปวดเมื่อยจากการนั่งนานๆ พยายามพักสายตาและขยับร่างกายบ่อยๆ เคล็ดลับเสริมดวง จุดธูปเก้าดอกไหว้พระประจำวันอังคาร หรือถวายดอกไม้สีชมพูที่วัดใกล้บ้าน เพื่อเสริมดวงด้านสติและความมั่นคง